พระคาถาบทนี้ใช้ภาวนาเสกเป่าน้ำมันหอม หมากพลู กระแจะ ผงเครื่องหอมผสมแบบโบราณ ทำเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้เป็นที่หลงรักแก่คนทั้งหลาย ภาวนานึก สติตรองตรึก อย่าทำร้อนใจ สารพัดเมตตา อย่าได้อาวรณ์ ครูแต่เก่าก่อน เคยได้ใช้มา เสกหมากรับทาน เป็นที่เสน่หา แก่ชนทั้งหลาย ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถาว่า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรัมมานะมุตตโม ปิโย นาคะสุปันนานัง ปณินัตริยัง นะมามิหัง คาถานี้เป็นคาถาบทที่สาม ของพระพุทธคาถาแห่งอิติปิโสรัตนมาลา มีความหมายว่า พระพุทธเจ้าองค์ใดเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักสูงสุดของพรหมทั้งหลาย ตลอดไปจนถึงดิรัจฉาน มีนาคและครุฑเป็นอาทิ ข้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีอินทรีย์อิ่มพระองค์นั้น ให้หมั่นภาวนาพระคาถานี้จนจิตมั่นคงเป็นสมาธิ จะทำให้สำเร็จผลได้ตามที่โบราณอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ การถอดอักขระอิติปิโส ออกมาจากพระพุทธคุณ ห้าสิบหก อักขระ พระธรรมคุณ สามสิบแปด อักขระ พระสังฆคุณ สิบสี่ อักขระ รวมเป็น หนึ่งร้อยแปด อักขระ แล้วแต่งเป็นคาถาพรรณนาคุณพระรัตนตรัย โดยถือเอาอักขระ หนึ่งร้อยแปด ที่ถอดได้นั้น มาเป็นต้นบทได้เป็นคาถาพรรณนาคุณพระรัตนตรัยถึง หนึ่งร้อยแปด คาถา ให้ชื่อว่า อิติปิโสรัตนมาลา